ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง กรกฎาคม ห้าสาม นะครับ โจทย์กำหนดว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุม B เป็นมุมฉาก และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สิบ หน่วย ถ้าพิกัดจุด A และจุด B คือ ลบสี่ สาม กับ ลบหนึ่ง สอง ตามลำดับ สมการเส้นตรงในข้อใดผ่านจุด C โอเค ถามว่าสมการเส้นตรงในข้อใดผ่านจุด C นะครับ ดังนั้นเราต้องไปหาจุด C มา แล้วเดี๋ยวลงมาเช็คดูว่ามันจะอยู่ช้อยไหนถูกไหมครับ ทีนี้จากข้อมูลที่กำหนดมาให้ พี่แบงค์เอามาวาดรูปก่อนละกัน มี A อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จุด A อยู่ที่ลบสี่ สาม ลบสี่ โอเค ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ หนึ่ง สอง สาม ลบสี่ สาม อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือจุด A A ใช้คนละสีละกัน A คือจุดลบสี่ สาม และ B ล่ะ B อยู่ที่ลบหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สอง ก็อยู่ตรงนี้ป่ะครับ B คือลบหนึ่ง สอง แต่โจทย์กำหนดมาว่ามุม B อ่ะมันเป็นมุมฉาก ถ้าบอกว่ามุม B มันเป็นมุมฉาก แปลว่าตัวนี้พี่แบงค์ลากลงมาแล้วจะต้องมีเส้นตรงที่มันมาตั้งฉากแบบนี้ขึ้นมาถูกไหมครับ C อ่ะจะต้องอยู่บนเส้นนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหน ถูกไหมครับ C ต้องอยู่บนเส้นนี้ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง มันเป็นไปได้ไหมที่ C จะอยู่ตรงนี้ ก็เป็นไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่โจทย์กำหนดบอกมาต่อก็คือมันยาว สิบ หน่วยอะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ถ้าเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามุมนี้เป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สิบ หน่วย ก็แปลว่าตรงนี้ยาว สิบ ป่ะ แต่จริงๆมันอาจจะเป็นข้างล่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วตรงนี้ยาว สิบ หน่วยก็เป็นไปได้ มันอาจจะเป็นเส้นฝั่งไหนก็ได้ ทีนี้พี่แบงค์ไม่สนใจ พี่แบงค์กำหนดก่อนว่าจุด C ใหญ่อยู่ที่จุดคู่อันดับอะไรดี เอาเป็นคู่อันดับ x y แล้วกัน โอเคนะครับ ทีนี้พอพี่แบงค์เริ่มทำก็ต้องมาหาคู่อันดับ x y นี้ให้ได้เพื่อที่จะหาจุด C จะได้เอาลงไปแทนค่า จากข้อมูลแรกที่พี่แบงค์เห็นอยู่คือระยะทางคือ สิบ หน่วย พอเรารู้ว่าระยะทางคือ สิบ หน่วย มันเป็นระยะทางระหว่างจุดกับจุดนี่ เช็คสูตรหน่อยกันละกัน สูตรตัวนี้คือ x หนึ่ง y หนึ่ง ทั้งหมด แล้วก็ x สอง y สอง ระยะทางระหว่างจุดกับจุดได้อะไรครับ d dog มีค่าเท่ากับ square root x สอง ลบ x หนึ่ง ทั้งหมดกำลัง สอง บวกกับ y สอง ลบ y หนึ่ง ทั้งหมดกำลัง สอง ถูกไหมครับ ทีนี้ถัดไป พี่แบงค์บอกว่าระยะทาง เอ ซี อ่ะ ระยะทาง เอ ซี ใช้สีม่วงแล้วกัน ระยะทาง เอ ซี มีค่าเท่ากับ สิบ หน่วยอยู่ งั้นพี่แบงค์สามารถตั้งสมการได้ไหม ก็คือให้ C เป็นจุดที่สอง ก็คือ x ลบกับลบสี่ ก็เลยกลายเป็น x บวกสี่นะ x ลบลบสี่ บวกกับ y ลบสาม เท่ากับสิบ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์ยกกำลังสองสองข้างก็คือ x บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยเก็บไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่ง มีข้อมูลอะไรอีกให้พี่แบงค์เลือกใช้ พี่แบงค์เห็นมุมนี้เป็นมุมฉากอะ เห็นมุมนี้เป็นมุมฉาก พอเห็นเรื่องมุมฉากปุ๊บสิ่งที่พี่แบงค์นึกถึงเลย พี่แบงค์ก็จะนึกว่าถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง แล้ว เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง ต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่งจริงไหม แล้วจริงๆก็จะมาเป็นแพ็คคู่ว่าถ้า แอล หนึ่ง ขนานกับ แอล สอง แล้วความชันเส้นที่หนึ่งก็ต้องเท่ากับความชันเส้นที่สองถูกไหมครับ โอเคพอพี่แบงค์รู้ข้อมูลอย่างนี้ หลังจากนั้นพี่แบงค์ก็เลยบอกว่าถ้าตรงนี้เป็นความเป็นตั้งฉาก พี่แบงค์ก็เลยบอกได้ว่าความชันของ เอ บี คูณกับความชันของ บี ซี ต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่งอะสิ ทีนี้การหาความชันของจุดกับจุด พี่แบงค์มาดูจากรูป รูปนี้แล้วกันนะ การหาความชันของจุดกับจุดหาไง ความชันหาจาก วาย สอง ลบ วาย หนึ่ง ส่วน เอ็กซ์ สอง ลบ เอ็กซ์ หนึ่ง ดังนั้นการหาความชันของ บี ซี เอ่อของ เอ บี พี่แบงค์ให้ B เป็นจุดที่สองนะ ความชันของ เอ บี ก็เลยมีค่าเท่ากับสอง ลบ สาม หารด้วยลบหนึ่ง ลบลบสี่ ก็กลายเป็นลบหนึ่งบวกสี่นะครับ คูณกับความชัน บี ซี ความชัน บี ซี พี่แบงค์ให้ C เป็นจุดที่สอง ก็เลยกลายเป็น y ลบสอง ส่วนด้วย x ลบกับลบหนึ่งก็กลายเป็นบวกหนึ่งถูกไหมครับ โอเคนะ หลังจากนั้นพี่แบงค์เริ่มคิดเลขละสองลบสามได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกสี่ได้สาม คูณอยู่กับ y ลบสองส่วนด้วย x บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง พี่แบงค์เอาเครื่องหมายลบตัดกับอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ก็เลยได้กลายเป็น y ลบสอง ย้ายสามวงเล็บ x บวกหนึ่งขึ้นไปคูณ y ลบสองก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสามป่ะครับ แล้วเราย้ายสองไปบวกก็เลยกลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวกห้า เป็นสมการที่สอง ทีนี้มีสองสมการสองตัวแปรแก้กันออกยัง พี่แบงค์เอา y ของสมการที่สองลงมาแทนค่าในสมการที่หนึ่ง มันก็เลยกลายเป็น x บวกสี่กำลังสอง บวกกับ สาม x บวกห้าลบสามทั้งหมดกำลังสอง มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x กำลังสองบวก แปด x บวกสิบหก บวกกับ a ตัวนี้ถ้าพี่แบงค์คิดเลขก่อน มันคือ สาม x บวกสองป่ะ พอกระจายกำลังสองสมบูรณ์มันก็เลยกลายเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองลองคิดเลขดูนะครับ x กำลังสองบวก เก้า x กำลังสองก็กลายเป็น สิบ x กำลังสอง แปด x กับ สิบสอง x รวมกันก็กลายเป็น ยี่สิบ x และสุดท้าย สิบหก สี่ รวมกันเป็น ยี่สิบ แต่เดี๋ยวเราย้าย หนึ่งร้อย มาลบ มันก็เลยกลายเป็นลบแปดสิบ ถูกไหมครับ แล้วพี่แบงค์เอาแม่เอาแม่สิบหารตลอด หารไปเลขศูนย์ก็จะหายกันไป ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x กำลังสองบวก สอง x ลบแปด มีค่าเท่ากับ ศูนย์ แยกตัวประกอบก็คือกลายเป็น x บวกสี่ x ลบสอง เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น x เดียวของพี่แบงค์เลยมีค่าเท่ากับลบสี่หรือไม่ก็สอง ทีนี้พอเรารู้ว่า x เท่ากับลบสี่หรือไม่ก็สอง เอาลงมาแทนค่ากลับหาค่า y แทนค่าลงไปในสมการที่สองเนาะ พี่แบงค์บอกว่าถ้า x เท่ากับลบสี่ y จะได้อะไรล่ะ y ก็คือสามคูณลบสี่บวกห้า สามคูณลบสี่มันได้ลบสิบสอง บวกห้าก็เลยกลายเป็นลบเจ็ด โอเคนะครับ ทีนี้ถ้า x เป็นสอง y ก็มีค่าเท่ากับสามคูณสองบวกห้า สามคูณสองได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด ดังนั้นพี่แบงค์เลยสรุปได้ว่าพี่แบงค์ได้คู่อันดับที่เป็นไปได้ก็คือลบสี่คู่กับลบเจ็ด กับสองคู่กับสิบเอ็ด โอเคนะครับ ทีนี้ทีนี้เราบอกว่าตัวนี้คือจุด C ที่เป็นไปได้ พี่แบงค์เลื่อนขึ้นมาเอาไปวางข้างบนนี้ละกัน ตุ๊บ นี่คือค่า C ที่เป็นไปได้ แปลว่าตอนนี้ พี่แบงค์หาออกมาได้ฝั่งข้างบนต้องเป็น สองกับสิบเอ็ดป่ะครับ แล้วก็ C ฝั่งข้างล่างที่เป็นไปได้ก็คือลบสี่กับลบเจ็ด โจทย์ไม่ได้กำหนดนี่ว่ามันอยู่ในควอดแรนต์ไหน ถูกไหมครับแปลว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองตัว โอเคทีนี้จะมาเช็คคำตอบละ โจทย์ถามว่าโอเคพี่แบงค์ขอลบข้อมูลแป๊บหนึ่งจะได้เอาที่ไปทดเลขนะครับ โจทย์บอกว่า จุด C ของเราอ่ะจะอยู่บนเส้นใด ถ้าพี่แบงค์ค่อยๆเช็ค เอาสมการที่หนึ่งเอ่อเอา choice หนึ่งมาเช็ค โจทย์บอกว่ามันคือเส้นตรง x บวก แปด y ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์ พี่แบงค์ก็เลยลองเอาจุด C คือ สอง กับ สิบเอ็ด ลงไปแทนค่า ดูซิว่าจริงไหม ก็เลยกลายเป็น สอง บวก แปด คูณ สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเจ็ด ถามว่าเท่ากับศูนย์เป็นไปได้ไหม แค่แปดคูณสิบเอ็ดก็ได้แปดสิบแปดแล้ว เพราะฉะนั้นรวมกันยังไงก็ไม่มีทางเท่ากับศูนย์หรอก เป็นเท็จ แล้วถ้าเอาลบสี่กับลบเจ็ดลงไปแทนค่าล่ะครับ มันก็กลายเป็นลบสี่บวกแปดคูณกับลบเจ็ดแล้วลบยี่สิบเจ็ดถามว่าเท่ากับศูนย์ได้ไหม ตัวนี้รวมกันได้ลบห้าสิบหกอ่ะ เป็นลบหมดเลย ยังไงก็ไม่มีทางที่เป็นไปได้ โอเค มันก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์มาทำเช็ค choice สอง มันคือ แปด x บวก y ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์ ถ้าแทนด้วย สอง กับ สิบเอ็ด ลงไป มันก็เลยกลายเป็น แปด คูณ สอง บวก สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์ อุ๊ย อันนี้ได้ สิบหก บวก สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์ แปลว่าจริงถูกไหมครับ เพราะว่า สิบหก บวก สิบเอ็ด สิบหก บวก สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบเจ็ด ลบ ยี่สิบเจ็ด ได้ศูนย์ โอเค ลองเอาลบสี่กับลบเจ็ดลงไปแทนค่าด้วย ลบสี่กับลบเจ็ดนะ ก็เลยกลายเป็น แปด คูณลบสี่บวกลบเจ็ดลบยี่สิบเจ็ด อันเนี้ยเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นเท็จ แปลว่ามันถูกอยู่อันเดียว อืม โจทย์ค่อนข้างไม่ดีเลยอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าสมการเส้นตรงในข้อใดผ่านจุด C คำว่าผ่านจุด C ของเขาต้องผ่านสองจุดหรือเปล่า เขาไม่ได้บอกอ่ะ งั้นเราเช็ค choice อื่นซิว่ามีอันไหนที่ดีกว่า อันนี้หรือเปล่า ถ้าผ่านสองจุดเราจะได้ตอบอันนั้น พี่แบงค์มาเช็ค choice สาม choice สามบอกว่าสมการคือ สี่ เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย บวก สาม เท่ากับศูนย์ โอเค เอาจุดสองคูณดับสอง สิบเอ็ด ลงมาแทนค่า มันกลายเป็น สี่ คูณ สอง ลบ ห้า คูณ สิบเอ็ด บวก สาม ตัวนี้มันได้ลบ ห้าสิบห้า ตัวนี้มันได้แค่ แปด กับ สาม ยังไงก็ตามเป็น ศูนย์ ไม่ได้หรอกครับ แล้วอีกอันนึงคือลบสี่กับลบเจ็ดลงไปแทนค่า มันคือ สี่ คูณลบสี่ ลบกับ ห้า คูณลบเจ็ด บวกกับ สาม สี่ คูณลบสี่ได้ลบสิบหก ลบห้าคูณลบเจ็ดได้บวกสามสิบห้า บวกสาม ถามว่าเท่ากับศูนย์จริงไหมอ่ะ ลบสิบหกบวกสามสิบห้า ก็กลายเป็นบวกสิบเก้า แล้วบวกอีกสาม ยังไงก็ไม่ใช่ศูนย์หรอก เป็นเท็จ โอเค สุดท้ายละ พี่แบงค์มาเช็ค choice สี่ choice สี่คือ ใช้สีน้ำเงินแล้วกัน ขอเช็คข้างๆนี้นะครับ ช้อยสี่คือลบ ห้า x บวก สี่ y บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ เอาจุด สอง กับ สิบเอ็ด ลงไปแทนค่า ก็เลยกลายเป็นลบห้าคูณสองบวกสี่คูณสิบเอ็ด แล้วก็บวกกับสาม เท่ากับศูนย์เป็นไปได้ไหม ตัวนี้ได้ลบสิบตัวนี้ได้สี่สิบสี่ตัวนี้ได้สาม ไม่มีทางหรอกเป็นเท็จ ใช่ไหมครับ อีกอันนึงคือลบสี่ลบเจ็ดเอาลงไปแทนค่า มันก็เลยกลายเป็นลบห้าคูณลบสี่ บวกกับสี่คูณลบเจ็ด บวกกับสามถามว่าเท่ากับศูนย์เป็นไปได้ไหม ลบห้าคูณลบสี่ได้ยี่สิบ สี่คูณลบเจ็ดได้ลบยี่สิบแปดแล้วบวกอีกสาม ยี่สิบลบยี่สิบแปดได้ลบแปด บวกอีกสามยังไงก็ไม่เท่ากับศูนย์หรอกมันเป็นเท็จ ดังนั้นข้อที่ดีที่สุดที่ตอนนี้ที่มี ก็คือข้อสอง พี่แบงก์ก็เลยเลือกที่จะตอบข้อสองนะครับข้อนี้โจทย์ไม่ดีนะครับโอเค